ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ Triton ไปทำที่อื่นมาแล้วเย็นไม่ดีนะครับเย็นไม่ดีเปลี่ยนแผงมาแล้ว เปลี่ยนหน้าคลัตช์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวถอดมาดูรอบว่าเป็นสาเหตุอะไรมันเย็นไม่ดี Mitsubishi Triton ที่ถอดตู้มาดูด้วยนะครับเย็นไม่ดีนะครับจะถอดตู้มาด้วย ไปถอดคอยเย็นนะครับถอดคอยเย็น รุ่นนี้มันไม่รุ่นธรรมดา Mitsubishi Triton เย็นไม่ดีครับไปทำที่อื่นมาแล้วเย็นไม่ดีเปลี่ยนแผง เปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนอะไรหมดแล้วเย็นไม่ดี ถอดตู้แล้วถอดตู้มาดูนี่ Mitsubishi Triton ตัวนี้ถอดไม่ยากถอดง่ายๆตัวนี้ ทำการถอดแล้วนะครับถอดแล้วเดี๋ยว โอ้ติด ติดล็อก ล็อกเกียร์มาด้วย ถอดสายไฟก่อนนะ Mitsubishi Triton อ๋อ ถอดน็อตออกนะครับถอดน็อตออก อืม อืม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  มันหลุดมือยังไง ไปเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆ อ่าตอนนี้ถอด Mitsubishi Triton อยู่นะครับ อ่าโอเค ตัวนี้มันจะขี้จะแคบไปหน่อยนะครับ มันเกียร์ เกียร์ธรรมดา ใส่ล็อกกิ่งล็อกเกียร์มาเดี๋ยวใส่ล็อกเบรกล็อกคลัตช์มาเลยนะครับ โอ้ใส่ล็อกเบรกล็อกคลัตช์มานี่ก็ถอดยากหน่อย มันติดแน่มันไม่ใช่ นี่ครับ
ตัวติดข้างนอกยังหมา แล้วถอดอ่ะ
ถ่ายทำทุกช็อตทุกช็อตมันก็จะใช้เวลานานนะครับ โอ้ ติดเบรก ตัวในนั่นนี่ถอดยากนะครับตัวในนี่ มันติดเบรกนี่พอดีต้องหาเลย สั้นๆเขานี่ได้พอดีนะครับ โอเคเราต้องทำสองมือแล้วทำมือเดียวไม่ได้ตัวนี้ นี่ครับหม้อน้ำก็สกปรกนะครับทำให้แอร์เย็นไม่ดีตัวนี้พวกนี้ ฝุ่น ตันและทรายตันนี่ก็ทำให้แอร์ระบายไม่ดีก็เย็นไม่ดีเพราะว่าไม่มีพัดลมข้างหน้าครับมันใช้พัดลมเครื่องตัวเดียว เอาน้ำตันนะครับมาน้ำตัน อาจจะเป่าลมไม่ได้ อันนี้นะครับคอยเย็นก็ถอดไปแล้วครับคอยเย็นถอดไปแล้ว อ่าถอดคอยเย็นออกไปแล้วครับ คอยเย็นถอดไปแล้วครับคอยเย็น คอยเย็นถอดไปแล้วครับถอดฝั่งนี้ถอดสองฝั่งนะตัวนี้ ถอดยากกันเดิมเลยโอ้โหมันติดไอ้ตัวนี้มามันทำให้ถอดยากนะครับแล้วก็เป็น เกียร์ธรรมดาด้วยถอดยากขึ้นไปใหญ่เลยครับ โอเคนะครับ Mitsubishi Triton อันนี้นะครับฟินคอยมันล้มหมดแล้วครับฟินคอยมันหมดสภาพแล้ว คนฟินคอยหมดสภาพก็ทำให้แอร์เย็นไม่ค่อยดีนะครับ ดูนะครับฟินคอยไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าลูกค้า เขาจะใช้ก่อนนะครับขอมาดูเนี่ย เอ่อสาเหตุหนึ่งอาจทำให้แอร์เย็นไม่ดีนะครับตอนนี้ฟินคอยมันหมดสภาพแล้ว โอเคนะครับ อันนี้ก็ประกอบกลับนะครับประกอบกลับแล้ว ประกอบกลับแล้วล่ะอันนี้ นะครับ ตอนนี้ถอดมาล้าง เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ สภาพตู้ก็ไม่ค่อยดีแล้วที่อย่างที่เห็นนะสภาพตู้เขาบอกว่าเออไม่มีเงินมีไม่มีงบใช้ก่อน ถอดมาล้างระบบ ล้างคอย ก็ใส่กลับแล้วครับ ไปยึดน็อตแล้วทีนี้ ยึดน็อตแล้วนะครับยึดน็อตกลับแล้วไปทำที่อื่นมาเย็นไม่ดีนะครับ มันก็มาล้างระบบให้ใหม่ พอถ่ายเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมาไปด้วยให้ใหม่ ที่มันแคบถอยมันแคบใช้ยาก ที่มันแคบที่มันแคบ อ่าประกอบกับครับ Mitsubishi Triton กอกแกกมันยังไม่ยอมกอกแกกให้นะครับตัวนี้ มันไม่ยอมกอกแกกให้กอกแกกแล้ว อ่าโอเค อ่า อ่าใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เออ ไม่เห็นข้างในดู ข้างในวะ เอ้ยเข้าไม่ได้ที่แคบมากครับ สิ้นแคบมากเลย ประกอบแล้วประกอบแล้ว ที่มันแคบมาก ติด ไปแล้วครับไปเสียบ สมอเสียบดิจิตอลละ ไม่แน่นอีกเลย ที่มันแคบมากนะ มันไม่ นี่ ติดตัวนี้นะครับติดตัวนี้ ที่เลยแค่มันมีติดมี เบรกมีคลัตช์ติด อยู่นี่เลยแค่เข้าไปอีกเลย โอเคประกอบนี้เรียบร้อยแล้วครับ Mitsubishi Triton เรียบร้อยแล้วครับโอเคแล้วประกอบฝาเจ้าก่อน โอเคนะครับก็ประกอบไปเรียบร้อยแล้วครับ Mitsubishi Triton กระบะ Mitsubishi Triton Triton ฝั่งนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว เติมยาแล้ว Mitsubishi Triton โอเค อันนี้สองร้อย อันนี้ยี่สิบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีนะครับทีนี้ นะครับของเดิมของเดิมขึ้นมา สองร้อยห้าสิบหน่อยๆนะครับของเดิม อ่าสองร้อยห้าสิบกว่านี่ลดลงมาเหลือสองร้อยนะครับ เอาละครับ ไปได้ เจ็ด เจ็ดองศานะครับเจ็ดจุดหนึ่งองศา อ่าลงละหกแล้ว หกจุดเจ็ดองศานะครับ ของเดิมมาเย็นไม่ค่อยดีนะครับของเดิมเย็นมาไม่ดีขึ้นมาที่สิบสามองศา ตอนนี้ลงหกองศาแล้ว ของเดิมมาสิบสามองศา นี่ลงไปห้า ลงไปห้า ตอนนี้เบาเครื่องนะนี่เบาเครื่อง เบาเครื่องเบาเครื่องนะ โอเคครับที่สไตตันตอนนี้ก็ลงเรื่อยๆ
ไม่มีน้ำมัน มีน้ำมัน
อ๋อ โอเค คลิปนี้จบเพียงนี้แหละไป